อ่ะโอเคนะคะ วันนี้ เป็นอะไรที่หงุดหงิดมากนะคะ หงุดหงิดนะคะ หงุดหงิดเดี๋ยวเราสักพักเราก็จะไปเปลี่ยนกางเกงนะคะ มันแบบมันหนาวนะคะ กางเกงตัวใหญ่ๆเราก็ไม่ค่อยจะมี พี่กะคะในหัวข้อที่ว่าลักษณะแฟนคู่ชีวิตของคุณนะคะ ในอนาคตเนี่ย นะคะ ในอนาคตของคนเรานี่ก็ไม่รู้ว่าเดือนไหนเนาะแต่ปีหน้าเนาะอาจจะมีคนเข้ามาลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ คุณก็อาจจะอยากสละโสดก็ได้นะคะ คนที่ เป็นโสดอยู่อะมีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 เด็กด้วยกัน มาเรามาดูกันว่า คุณชอบ นะคะ คุณชอบอันไหน แล้วเมื่อกี้บอกเรื่องขายของใช่ไหมอะ <laughs> เรากลับไปกลับมานะคะ เมื่อกี้ไปเอาโทรศัพท์ให้แม่ นี่นะคะ เป็นถุงนะคะ ใส่อเนกประสงค์นะคะ ถุงแบบน่ารักเก๋ไก๋แล้วก็เป็นสไตล์ของคุณนะคะ 159 บาท มีค่าจัดส่งนะคะ 50 บาทนะคะ ทุกที่ทั่วไทยนะคะ เหลือเฉพาะสีนี้เท่านั้นนะ เหลือเฉพาะฟ้าเทาเท่านั้นนะคะ สีขาว สีเทาหมดนะคะ สีทองหมดเนาะ แต่ถ้าใครอยากได้ก็เป็นสินค้า ก็ออเดอร์มานะคะ จะเป็น pre-order นะคะ pre-order เนาะ โอเคปะขายของเสร็จแล้วนะคะ สนใจ add ไลน์นะคะ AOM เล็กนะคะมาได้เนาะ ส่งทั่วไทยนะคะ อ่ะคราวนี้มาดูกันนะคะ มาถึงพี่อาคาร์ดกันบ้างนะคะ พี่อาคาร์ดนะคะ เราก็ทำมาหากินกันไปนะคะ เรายังไม่รวยนะคะ เราก็ต้อง มีการขายของกันนิดหนึ่งนะคะ นี่นะคะ3 deck ให้คุณเลือกก็คือนี่ deck ที่1นะคะ คาวาอินะคะ ใช่ไหม คาวาอิทารอตนะคะ อันนี้ ลูกสาวชอบมาก เห็นแล้วกรี๊ดเนื่องจากเหมาะสมกับวัยของนาง ก็เลยกรี๊ดการ์ดกรี๊ดการ์ดอันนี้ golden นะคะ ไม่ใช่ golden retriever <laughs> ไม่ใช่สุนัขนะ golden art นะคะทารอตละกันเรียกสั้นๆ อันนี้เป็น tattoo นะคะ ใช้บ่อยช่วงนี้แล้วก็ชอบด้วยนะคะ tattoo tarot เป็นลูกรักอันล่าสุดที่ชอบนะ ไปเราไปที่กองที่1กันนะคะ ทำสมาธินะคะนึกถึงตัวเอง เพราะว่าคุณเป็นคนโสดนะ อยากดูลักษณะแฟนคู่หรือคู่ชีวิตในอนาคต เล่นเพื่อความบันเทิงไม่ต้องอินว่าเฮ้ย ไพ่บอกว่าฉันจะเจอคนลักษณะนี้ แล้วถ้าเกิดคนลักษณะอื่นมา คุณจะไม่รับพิจารณาเลยก็ไม่ใช่นะอ่ะลองดูนะคะว่ามันจะเป็นดั่ง ใจคุณหรือเปล่านะคะ เล่นเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่อินไม่ซีเรียสไม่หน่อยเนาะ คนที่หาคลิปไม่เจอ พยายามนิดนึงรับรองคุณหาเจอค่ะ แต่คุณต้องมีสมาธินิดนึง ช่องนี้มันก็จะอินดี้แบบนี้แหละนะ so sorry ช่วงนี้นะคะ ยังไม่ได้ยังคือ iPad อยู่ ลูกไม่ว่างนะคะ ใช้เรียน เพราะมันก็เลยโหลด ต้องรอให้พี่ออมมีอุปกรณ์ของตัวเองแล้วมั้งถึงจะโหลด ดาวน์โหลด ตัดต่อคลิปมาได้นะคะ เพื่อจะทำงาน ชาตินี้ก็คงไม่ได้เห็นกัน <laughs> พูดขำๆนะ โอเคค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เราทำเพื่อสาธารณชนนะคะ เรา ไม่ได้คาดหวังอะไรนะคะ พี่คนนี้นี่มีแต่ให้นะคะ คือเป้าหมายของเราคือเหมือนเพลงนี้เลยอะนะคะ ต่อไปนี้จะไม่มีการทำคลิปแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยแล้วนะคะ กลัวโดนลิขสิทธิ์ หรือไม่ก็แบบขี้เกียจแล้วค่ะ นะคะ ขี้เกียจร้องละ <laughs> เสียงไม่ค่อยดี ทำงานดีกว่านะคะ อยู่กับความเป็นจริง เวลาไปกับลูกสาวเนี่ย ลูกสาวจะไม่ให้ออกท่าทางแบบลิงโลดเลย เขาจะให้เราเก๊ก เขาจะให้เราเคร่งขรึม วางตัวเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ย คือลูกสาวเขาจะไม่ชอบให้ คือเขาชอบให้แก่สมวัยอะไรเงี้ยนะ <laughs> ใส่ผ้าซิ่นสบายเฉียงไปกับนางอะไรเงี้ยเขาชอบให้แต่งตัวแนวแบบ วินเทจบูติกให้แบบ อย่างนั้นน่ะ เรียบร้อยอยู่ไฮโซอะไรเงี้ยเขาชอบแบบนั้นลูกสาวเนี่ย แต่เราก็ดันไม่เป็นแบบนั้นนะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะ โอ้ Queen of Swords ลักษณะแฟนอนาคตของคุณ King of Wands โอ้ สองคนแล้วนะสามคน Queen of Cup โอ้โหธาตุลมธาตุไฟ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มิถุนตุลกุม เมษสิงห์ธนู เป็นคนไกลด้วยนะคะ ชัดเจนมากนะคะThe World Queen of Cup King of Wands แล้วก็ Queen of Swords มีคนมาชอบคุณเยอะนะกองที่หนึ่ง คือแบบเสน่ห์แรงมากเว้ย มีลักษณะมาให้เลือกเยอะหลายคน หลายแนว ลักษณะแต่ละคนก็มี character ไม่เหมือนกันนะคะ9เหรียญ9เหรียญ คุณจะเจอคนที่มีฐานะนะคะ เข้ามา อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ ที่มาชอบมาหลงเสน่ห์คุณ Page of Swords แล้วก็มีทั้งผู้ใหญ่ใจดี ใจดีไหมไม่รู้ มีทั้งคนแก่ มีทั้งเด็กนะคะ High Priestess คนคนนี้เป็นคนที่ทำตัวลึกลับ แล้วก็มีเสน่ห์ เขาอาจจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยเปิดตัวไม่ค่อยเขาเรียกว่าไม่ค่อยอยู่ใน มีคนลึกลับอะเป็นคนอาจจะเป็นหมอดูอาจจะเป็นคนที่มีจิตสัมผัสอะไรบางอย่างเห็นไหม Two of Cups ขึ้นมาเขาชอบคุณมากเลยนะคะคนคนนี้สามถ้วยอาจจะเป็นคนที่ทำสายงานเกี่ยวกับการดูดวงอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ชอบคุณ แอบชอบคุณ อยากเข้ามาหาเป็นคนไกลอยู่คนละที่คนละถิ่นแต่อาจจะอยู่ในสายจิตวิญญาณ นะคะเหมือนแม่หมออย่างนี้แหละนะคะสามถ้วยนะเห็นไหม เขาอยากพาคุณไปกินไปเที่ยวไปสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยอยากเจอนะอยากพบอยากเจอลักษณะเขาเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่เข้าสังคมเก่งก็ได้อาจจะเป็นคนที่ร่าเริงสดใสเป็นคนที่ friendly ขี้เล่น ไม่ใช่คนที่ปิดตัวเองหรอกแต่เขา มีความสามารถพิเศษในการดูดวงหรือเป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับในตัวอะไรประมาณนี้นะคะก็จะมีธาตุที่บอกไปเมื่อคือเน้นหนักธาตุลมธาตุดิน ธาตุลมธาตุไฟธาตุน้ำนะคะสามธาตุ เป็นคนที่ขยันหาเงินอยู่พอสมควรนะเป็นคนที่ เขาเป็นคนที่บ้านมีฐานะหน่อยนะคะหรือไม่เขาก็ทำงานที่สามารถสร้างรายได้ให้เขาเป็นกอบเป็นกำนะ9เหรียญตรงนี้มาคุณอาจจะพบเจอสายเปย์ก็ได้นะคนที่เลือกกองที่2คราวนี้มาดูกันว่าไพ่ออราเคิลลักษณะของเขาทำงานก็ อาจจะดิวทำงานต่างชาติหรือทำงานในองค์กรใหญ่ๆองค์กรต่างชาติมี The World ขึ้นมาคนไกลแน่นอนคนที่ไม่ได้อยู่คนต่างที่ต่างถิ่นกับคุณเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะเขาอาจจะทำงาน contact กับ นะคนเยอะๆหมู่มากอะไรพวกนี้นะคะได้นะคะ แล้วก็ เขาจะมามอบความรักให้คุณ2ถ้วยนะเข้ามา อีก2ใบแล้วกันเพราะว่ามันไม่ชัดว่าลักษณะแฟนของคุณ โอ้ The Death อุ้ย เนี่ยเห็นไหม คนคนนี้ อาจจะเป็นคนเก่าได้ไหมได้นะ คนเก่าหรือเปล่าคะที่จะกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณ มางอนง้อขอโอกาสนะ หรือคนคนนี้คือโอกาสที่ดีของคุณนะอาจจะเป็นคนที่เพิ่งจบกับความสัมพันธ์ก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่าเสมอไปอาจจะเป็นคนใหม่ๆนี่แหละนะคะแฟนของคุณเนี่ย อาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์ในชีวิตของเขากับคนอื่นมาแล้วก็มาเจอคุณอย่างเงี้ยได้นะคะแล้วก็จะมาหยิบยื่นมา เปย์คุณมาซื้อของมีค่านะคะซื้อของมาฝากคุณ มามีสิ่งดีๆมามอบให้คุณนะคนคนนี้เคยเจ็บเคยผิดหวังเคยเสียใจเคยมีบาดแผล มาอย่างหนักหน่วงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์10 ดาบตรงนี้นะเห็นไหม มาดูว่าไพ่จะแนะนำอะไรให้คุณ เอานี้ดีกว่าอันนี้ ไม่เอา เอา The Power of Love ดีกว่านะ